หนึ่ง ฉากสองเมื่อกี้แม่งบันเทิงไปนิดนึง
อ่าดิเหี้ยตกตึกตาย <laughs> ไอ้บอทแม่งโง่ตกตึกตาย
หลงทางแล้วก็ตกตึกตาย
ยิงหัวหน่อยนาย ดัดแมปแมปนี้ต้อง ฝึกความแม่นหน่อย
งั้นตัดหัวเลย
ตามหลังไปตัวสองตัวตามหลังพิธีไปสองตัว
ฟันเรียบแล้วไป
I'm reloading.
ผมนี่มันสายมิลี่
ตรงนี้กูแม่น
ไปไปทางนู้นนะถูกแล้ว
จะเข้าไปดู
Should be around here.
อะไรไหม
เหมือนต้องเข้านะเพราะมันมันเป็นทางผ่าน
ผ่าน อ๋อผ่านข้างหน้า
Weapons!
มุดข้างหน้าดิ
ฉากคุณคุณไหมเอ้ามึงวิ่งมาสิไอสัตว์มีวิ่งก็ถอยหลังกลับเลย
กูใช้มิลลี่เหมือนกันแล้วเนี่ย ถือไว้อัน
Hospital's just past the waterworks.
เนี่ยไป
Pass the water
เดี๋ยวละไปที่นี่ละ ก็คือไปโรงพยาบาลอะต้องทะลุผ่านท่อ ระบายน้ำ
There's a witch around here. Kill the light, man.
เดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนแล้วขึ้นไปยันบนนี้จำได้
เฮ้ยไม่ต้อง พุทธเรามาอีกทางนึง
เอาเหรอ
เราไม่ได้มาจากข้างบน
ก็ต้องขึ้นอยู่ดีไหมเหรอ หรือวิ่งย้อนกลับ โอ้โห ซอมบี้อื้อเลย
ไม่รู้จำไม่ได้ละอ๋อจำได้อันนี้ขึ้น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 นี่เจอละ
Hunter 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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตายละกูยิงหัวมันแล้ว
ไหน ล่วงเหลือแกนะมา
ยิงหัว Hunter อยู่
ไหนซอมบี้วิทย์อยู่ไหนกูจะยิงจากข้างบนให้
หมดแล้วนะ
เปรี้ยวตลอดอะ
เอ้ยมีถังน้ำมันอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
ยิง
Get ready, here they come.
เฮียได้คำแล้วไงวะโอ้โห
ไป รีบวิ่งมา ระวังระวังมันโผล่มาจากข้างบนด้วยนะ
ใครมีระบงระเบิด
มาตรงมุมนี้ก่อนมาตรงมุมนี้ก่อนวิ่งมาตรงมุมนี้ ทีละนิดทีละนิดอ่ะแล้วช่วยกันยิงกระจายกันยิง
เยี่ย เก็บค่อยๆเก็บ หลุดขึ้นมายิงหน้าแหกหมดเอาดิ Boomer ล่วงตาย <laughs> ระเบิดไปแล้ว
เมื่อแม่งควาย เกิดมาเพื่อเป็นควายอ่ะ
โอ้โห
เหมือนในตัวอีวังโบในจุกกกาตานะ
เออจริง
ตัวยางยืดอ้วนๆอ่ะ
อีวังโบแม่งไม่มีประโยชน์
ไอ้เหี้ย
Hunter Hunter มาลงมาบนหัวพอดี
ลงมาเหยียบหัวกูเนี่ย
เลือดหวบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเตรียมเตรียม move ละ
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
เวฟเวฟหมดแล้ว move เข้าตึก Charger มา
เข้าเลยไหม
เข้าเลยเข้าเลย Charger มาแล้ว
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวข้างในมาอื้อเลย
มามาก็เอาอันนี้ฝ่า ขึ้นมาเลยขึ้นมาฝ่ามาเลย Charger มา
ตายแล้ว
เฮ้ยโดนดึงโอ้ย
เฮ้ย โอ้ยพิธีล่วง คุ้มกันให้พี่ที
วิ่งไม่ได้นะครับระเบิดมาหมด
คุ้มกันให้ โดดลงมาคุ้มกันให้เดี๋ยวขึ้นไปใหม่
กระเพกอะ
เดี๋ยวพากันขึ้นไปใหม่
คือมิลลี่ฝ่าย
คุ้มกันแล้วคุ้มกันแล้ว เฮียไม่มีดาว ขึ้นไปลงไปช่วยแล้ว
เขียวมาข้างหลัง
มันหลบอยู่มันหลบอยู่
เออ สรุปลงมากันหมดเลย
ไอ้นั่นยิงให้แล้ว
เดี๋ยวต้องหาหาที่ฮิวก่อน
ไปเงียบเงียบเงียบ เดิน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 
เวฟหมดยังวะ
น่าอาจจะมีมาใหม่ รีบเข้าห้องเมื่อกี้ห้องแม่งเข้าไม่ได้เลยเฮีย
ไม่เข้าไปแล้ว
แม่งวิ่งออกมาจากข้างนอกอย่างเดียวเลย
พอหัน หันมาช่วยยิงแม่งดึงวัวมาเลย
Watch my back.
คุ้มกันที
กันอยู่
นั่นไงอีมีเสียงไอ้เฮียเนี่ยแหละ
น่าจะอยู่ข้างบน
เมื่อกี้แม่งดึงมาจากหลังคาเนี่ยมันยังไม่ตายเลยมั้ง
อืมยัง
เข้าห้องก่อน เข้าห้องได้ละ ข้างล่างมีปืนน่าจะมีกระสุนพร้อม
มีมีมีกระสุน
ลงเลย
ธรรมดามีกระสุน
หนึ่งอยู่ในห้อง
Jockey!
โอ้ ยำแม่ง
Reloading.
มีกล่องครับเก็บเลย
มียาเว้ย
I might need these.
เก็บไว้เก็บไว้
เดี๋ยวเอายาให้ไอ้บิว
Ammo here.
ไอ้ฮิวมันฮิวมัน
Weapons over here.
หรือจะฮิวมัน
ฮิวมันเนื้อ
มันเอายาไปแล้วไอ้เหี้ย
เอามาเอายาไปแล้วกันพุทธเก็บไว้ไม่ต้องฮิว
I might need these pills.
อ้าวมันเอายาคืนกู งั้นกูฮิวมัน
งั้นเอา เออโอเค
Hold on, let me patch you up.
อีวิทนี่ก็ร้องอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวพุทธจะบู๊กับวิทก่อนแล้วค่อยแดก
เฮ้ย มันก็
น่าน่าจะอยู่ในตึกนะ
อาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องเจอก็ได้มั้ง
คิดว่าเจอว่ะน่าอยู่ในตึกเนี่ย
หลงหมัว
ลงเลยถูกแล้ว
อ๋อทางตรงแน่เลย
นี่นี่เจอรูนี้อยู่ในรูนี้ออก
งั้นออกขวา
ออกรูขวา
บัววงบูมเมอร์
ได้ยินอยู่ เดี๋ยวเราต้องขึ้นข้างบน
เลี้ยวเลี้ยวขวา
ใช่ไอ้นี่
ออกไปตรงนี้เลี้ยวขวา
จ็อกกี้ ประตูอยู่นี่ออกเลย
โอ้ยอย่ายิงกู
ไม่ไม่โดนมันหันมาพอดี โทษโทษ ปล่อยปล่อยวิทย์มันเราผ่านมาละ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
คอมมอนยาวยาวยาว
ข้างหลังโดนทุบข้างหลังแม่งทุบประตูอยู่รีบไปรีบไป
ปิดประตูเข้ามาแล้วปิดประตู
มัน
เนี่ยลงลงบันไดลงท่อละ
ปิด
อ่ะยังยัง
Weapons over here.
อาคา
โอ้ยใกล้ละใกล้ละ
เดี๋ยวต้องลงท่อ
ปีนขึ้นแทงเลย
โอ้ยนอนไอ้เหี้ย
เอาไม่เห็นไม่เห็นโทษโทษไอ้ไอ้บัตรเป็นละ
มันมืดมุมมันมืด
Still can't get used to this.
เปิดไฟได้แล้วไม่มีวิทย์
เปิดอยู่เนี่ยแต่มอง วิ่งตรงมาเลยลงเขา
เดี๋ยวต้องลงท่อเดี๋ยวต้องลงท่อ
ใช่ใช่ท่อถึงท่อแล้วถึงท่อแล้ว
I think I really hurt something.
กูว่ากูต้องกินยาเดี๋ยว
This is gonna be messy.
กระดกกระดกก่อนเลย
กูกินยาแล้วค่อยลงท่อ
กระดกเลย เดี๋ยวลงให้ก่อน
จะลงแล้วบอก
ลงละ
Huh.
กินยาแล้วลงตามแล้ว
เคลียร์ ลงมาเคลียร์ ไปไงวะ
ทางนู้นไกล
น่าจะทางเนี้ยอ่ะ เฮ้ยไม่ทางนี้เด้
ทางนี้ตันทางนี้ตัน
นี่ไงเนี่ยจำได้ทางขึ้นอยู่นี่ไงนี่ไงขึ้นมาละ ทำไมคราวนี้มันมาง่ายวะเจอกระสุนด้วยอ่ะ
เตอร์
Hunter อยู่ในรู วายวายโง่ กูล่อออกมาให้มึงยิงไงแหละ เจอปืน
โอ้ยเท่แม่งมีสี่
ตันทางนี้ตัน ถ้าหาซอมบี้เจอเมื่อไหร่ก็เจอทางออกอะ
ข้างหลังมาพี่ดีช่วยหน่อย
มาละโหมาอย่างในรูด้วย ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ทะลุทะลุมันทะลุขวา
ขวากันทางนี้
ออกขวาไปละหายไปละขวา
นี่นี่ทางขวาอยู่นี่กูดักอยู่นี่
ตามแม่งมาเลย
ไม่มาว
ขวาขวาขวามันเข้าประตูขวาไปแล้ว เข้าไปเลยตามเข้าไปเลย
วายยังมาแอบแล้วเหรอ ถือ ถือดาบหมอฟันแม่ง
เยี่ยม <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมุกเหมือนตอนเราเล่นเลยตันแล้วแม่ง ไปไหนไม่ได้
นึก คิดว่าจะไม่เจอกูเห็นไอ้สัส
God, this really hurts.
ตายแล้ว Spitter ตายอย่าเพิ่งออกมา
ออกอีก
ทำไมรอบนี้รู้สึกมัน ทำไมเราไม่หลงทางวะ
พูดออกอีกรูละ
เนี่ยเอาไอ้ไม่บอกกูก็ออกทางนี้
เยอะ
เห็น Hunter
หลัง
บอทแม่งแม่นเข้าหัว เนี่ยวิ่งวิ่งไปทาง Hunter มาเนี่ย เนี่ยเจอบันไดละ ทำไมครับทำไมเรารู้สึกว่ามันมามาง่ายอย่างนี้วะจ็อกกี้ โดนตบโดดไม่เป็นเลยมึง
ขึ้นตรงนี้
ใช่ ขึ้นไปเจอ เจอแน่นอน
ว่ามันรออยู่
เดี๋ยวขึ้นเองเลือดเยอะ
ตามไปติดติด ไอ้เคียนะแม่งไม่ตามมา
โอ้ยเพียบ
หาที่ว่างกันหาที่โล่งกัน
ใช้ดาบครับ
พี่ดีพี่ดีพี่ดี พี่ดีตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาละ เมื่อกี้ติดป้ายรถเมล์ โอ้โหแดงเถือกเลยกู
อย่าบูมาก
ไม่
แต่ใกล้แล้วถึงโรงแรมโรงพยาบาลแล้ว
มึก
กูเห็น
Smoker
Smoker
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น Boomer ด้วย เยี่ยมตาย เหลือ
ไอ้ที่ยิงนะกูนะ
เหลือ Smoker ออกมาขวา
ยิงเลย
เนี่ยเห็นแล้วโอ้
ร้อยเยี่ยม
แม่นไหมล่ะ ตอนนี้ต้องการยาเอาระเบิดอ้วกมีระเบิดอ้วก
เก็บ เก็บซอมบี้ตรงกลาง
มีระเบิดอ้วกเดี๋ยว
เหลือสิบแปดแล้ว กูว่ามีกล่องพยาบาลอยู่ในรถ
เออรถรถพยาบาลน่าจะมีกล่อง ดูให้ทีเอ้ยเห็นเห็นบ้านละ อยู่ทางนั้นแหละ
ทางขวามีซอมบี้เยอะ
ให้ปาระเบิดอ้วกมาเก็บมาได้พุทหรือไม่
เฮ้ยกูก็มีกูก็มี
งั้นปาสักอันนึงอะปาแล้วพุทปาแล้วเก็บมา
มาแล้ว
ปาแล้วไป
มันไปแล้ว ระวังจ็อกกี้พี่ที
ยิงให้หน่อยข้างหลังอะนี่ยังมีกล่องจริงด้วยกูเก็บละเฮ้ย Hunter ไอ้เหี้ย Hunter ยิงหน่อย
Lie still, let me look.
ไม่
เหลือหกไอ้เหี้ยแม่งกูวิ่งช้าพี่ทีปาอีกลูกดิ ด่วนเลย ปาด่วนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าบ้านเข้าบ้านนะ
เก็บกล่องมายังเก็บกล่องมายัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เยี่ยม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 เข้ามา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 ถึงแล้ว
คือกูมาฮิวข้างในก็แหละ
เยี่ยม